ตอนนี้เราได้ชิ้นส่วนของตัวพวงมาลัยไปแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาถัก อุบะกันนะคะ ในการถักอุบะจะใช้ไหมพรมสีขาว แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนเป็นใช้แค่เส้นเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่า รูปชิ้นงานสำเร็จของ อุบะหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นทั้งหมด สามแฉกด้วยกัน เพราะว่าตอนนี้เราจะถักพวงมาลัยสามชายนะคะ หน้าตาของตารางแพทเทิร์นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะหน้าตาแตกต่างออกไปจากที่เราเคยเห็นนิดนึงนะคะ จะ ถ้าเราดูตามตัวตารางแล้วนะคะ ในส่วนแรก จะเป็นการถักฐานของอุบะนะคะ จะถักด้วยลายนิดทั้งหมด ถักวนเป็นวงกลม แล้วก็ในส่วนที่สองจะเป็นการถักชาย ของอุบะกัน จะมีทั้งหมดสามเส้นด้วยกัน เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง แล้วก็เส้นที่สาม ถักเป็นแบบไปกลับจำนวนสามหลัก แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูการถักฐานของอุบะกันก่อนนะคะ เริ่มจากการพันฐาน ในการพันฐานนั้นเขาให้พันฐานแบบสองรอบเหมือนกันนะคะ จำนวนสิบสองหลัก แบบสลับฟันปลาเหมือนเดิม พอพันถึงหลักสุดท้ายก็อ้อมกลับเลยค่ะ แล้วก็พันในหลัก ที่เหลือที่เรายังไม่ได้พัน เสร็จแล้วก็เหน็บปลายไหมไว้ จากนั้นใช้กรรไกรตัด ชาย ปล่อยปลายไหมไว้นิดนึงนะคะ แล้วก็ต่อไปเราก็จะเริ่มถักกันเลยค่ะ นำไหมสีขาวมาใช้หนึ่งเส้นนะคะ หย่อนปลายไหมลงไปแล้วก็เหน็บ ในการถักฐานของอุบะเราจะถักด้วยลายนิด ทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดสิบสองหลัก ถักไปเลยค่ะ ในการถักวนเป็นวงกลมนั้นนะคะ ตอนนี้เราถักครบแล้วหนึ่งรอบ ก็ให้ติ๊กหนึ่งแถวนะคะ เขาให้ถักทั้งหมดสี่รอบ ในการถักเป็นวงกลม เมื่อถักจนถึงหลักสุดท้ายของแถวที่หนึ่งแล้ว เราก็จะเริ่มถักในหลักที่หนึ่งของแถวที่สองได้เลยนะคะ โดย ทำการถักต่อไปเลย เมื่อเราถักในหลักที่หนึ่งของแถวที่สองเสร็จแล้ว เราจะเห็นว่าชิ้นงานจะต่อกันเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ถักต่อไปได้เลยค่ะ ถักไปจนถึงแถวที่สี่ตามในที่แพทเทิร์นบอก เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถักแยกชายอุบะกันนะคะ ว่าจะถักอย่างไรนะคะ